สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวไก่จ๋าเราจะไม่เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว เราจะไปดูค่ะว่า Canary เอ่อ Riverside มันจะหนาวขนาดไหน และมันจะสวยงามในหน้าหนาวขนาดไหนค่ะ ไปตามไปดูค่ะ
เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟเราจะขึ้นขบวนนี้ค่ะ
ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลง Lewisham Station อยู่ Lewisham Station แล้วเราจะลงไปขึ้น train D R D แอล อาร์ train ส่วนพวกเราก็จะใส่หน้ากากค่ะ คนไม่ใส่ก็มี มาถึง station Cross Harbour Station เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อที่จะเดินไป Riverside Canary Riverside ก็ถึงเอ่อ Canary Riverside ดูสิ วิวสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะคะจดแม่น้ำเทมส์สามารถมีเรือเรือจะไปแถวลอนดอนเข้าไปในลอนดอนแถวลอนดอนบริดจ์หรือลอนดอนไอส์ Beautiful. ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเหมือนกัน South Quay เราสามารถขึ้นมาลงตรงนี้ได้ แต่ the water not so clean, isn't it? Not so quite dark.
No. I think because the clouds are dark too.
You think?
Yeah.
เราจะเข้าไป have coffee ค่ะ เราจะดื่มชา นั่งดื่มชาในร้าน Pure Measure เดี๋ยวเราจะไปดื่ม coffee กาแฟนั่งชิลๆ เราก็เข้ามาอยู่ใน coffee shop แล้ว เราสั่งครัวซองแล้วก็ coffee latte and coffee cup of tea. We go somewhere to sit down.
Yeah เราจะนั่งตรงนี้ Tea and coffee ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านนี้แล้วเขาเรียกร้านอะไรวะ Pret A Manger.
Pret Manger. Pret Manger.
Yeah, Pret A Manger. เราก็ได้กาแฟคนละถ้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปแถว Canary Riverside อีกที่หนึ่ง เพราะว่าสวยงามมาก Your hair look good. Look, my hair horrible. See. เออเราก็จะเดินไปค่ะ ไปเดินเรื่อยๆ เที่ยวชมบรรยากาศ ดูสิ เราก็มาถึง Canary Walk or Canary Riverside นี้ส่วนเรืออันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาอาศัยอยู่จะแพงมากสำหรับผู้ที่สามารถอาศัยอยู่ในริมแม่น้ำเอ่อ Canary Riverside ก็จะจ่ายค่าจอดนี่แพง ก็จะมีเรือยอชต์จอดอยู่ค่ะ สวย
Nice.
ริมแม่น้ำนี้ Look there.
Dan, you're apparently taking over at about forty-two, forty-three.
เรือนี้สวยมาก วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศริมแม่น้ำ Canary Canary เอ่อ Riverside ก็ไม่ค่อยหนาวค่ะ เราก็เดินดูรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราโชว์สถานที่เอ่อ Canary Riverside ยังไงขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปที่ไชน่าทาวน์นะคะ สวัสดีค่ะ